คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมและอาจารย์นะครับก็ ยืนอยู่ที่สโมสรตำรวจนะครับเรากำลังจะออกเดินทางไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในโครงการทัวร์บุญรุ้งสีขาวครั้งที่1นะครับ2วัน1คืนนะครับเรียกได้ว่าโปรแกรมนี้เราจัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมรับธรรมดีๆจากท่านอาจารย์ในครั้งนี้ด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็น่ายินดีนะครับหลายๆท่านนั้นเดินทางกันมาต่างจังหวัดและบางท่านเนี่ยเพิ่งชมรายการรุ้งสีขาว
ครับ
นะครับได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมครั้งแรกของรายการรุ้งสีขาวซึ่งเราจะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีถือเป็นทริปสำคัญนะครับในครั้งแรกของรายการทั้งได้ท่องเที่ยวทั้งพักผ่อนได้สารธรรมได้ทำบุญแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดสิ่งดีๆจากอาจารย์ในครั้งนี้ตลอด2วัน1คืนนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงฮะผมถือว่าทริปนี้คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ได้ร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ อิ่มบุญอิ่มกายอิ่มใจ ครบถ้วนสมบูรณ์ทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเวลา ถึงกำหนดแล้วที่เราจะต้องออกเดินทางนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งสถานที่แห่งแรกเราจะไปกันที่พระแท่นดงรังสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ เป็นที่ประดิษฐานจำลองนะครับแท่นเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเปรียบเสมือนที่เมืองกุสินารานะครับเพราะฉะนั้นบางท่านยังไม่มีโอกาสเดินทางไปเมืองกุสินาราได้มาณที่นี้ไปชมบรรยากาศนะครับณที่นี้ที่สำคัญก็คือมีพระภิกษุสงฆ์ผู้มีบารมีธรรมครับต่างได้เดินทางไปที่นี่ที่สำคัญอันหนึ่งคือคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมได้ไปเคยนั่งเข้านิโรธสมาบัติอธิษฐานธรรมที่นี่เพราะฉะนั้นที่นี่แท่นณที่นี้มีพลังศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับผู้ที่ไปนั้นเราจะนำอธิษฐานมงคลเพื่อเสริมบารมีของตนเองเพราะผู้ที่สำเร็จอภิญญาจิตนะครับปฏิสัมภิทายานการเข้านิโรธสมาบัตินั้นพลังนี้ไม่สูญสิ้นไปไหนนะครับสถิตนะครับทุกอนูนะครับของปฐวีธาตุที่อยู่ณบริเวณนั้นนะครับ
ครับและตอนนี้นะฮะลูกทัวร์ทุกคนก็พร้อมอยู่บนรถบัสทั้ง2คันนี้แล้วนะครับพร้อมที่จะออกเดินทางไปกับเรากาญจนบุรีนะครับอาจารย์ครับถ้าเราพร้อมแล้วเราออกเดินทางพร้อมกันเลยครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ของท่านอาจารย์ทองทิพย์เนาะคือเราจะได้ไป แล้วก็ท่านอาจารย์เนี่ยคือจะให้ความรู้กับเราในช่วงที่ทำกิจกรรมต่างๆ
ผมกำลังเข้าฌานอยู่ เรียกผมขึ้นมาทำไมเนี่ย ไปถึงฌานสี่แล้วนะเนี่ย
ดีทุกท่านนะครับที่ได้ มีโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นครั้งแรกของรายการรุ้งสีขาว นะครับที่ได้จัดกิจกรรมพิเศษในการมาพบปะอาจารย์นะครับพิธีกรคู่รายการที่ ยินดีด้วยไม่ทราบว่าใครที่มาครั้งแรกเลยไหมยังไม่เคยมาร่วมกิจกรรมกับอาจารย์มีไหมครับยกมือสิครับมีกี่ท่านโอ้หลายท่านเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เวลา 9:30 น.นะครับเราเดินทางถึงที่วัดพระแท่นดงรังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กาญจนบุรีนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองครับอาจารย์ครับ
ครับก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับการเดินทางของเราคิดว่าเร็วกว่าปกตินะครับเป็นไปตามคาดหมายตอนนี้ถือเป็นที่มหามงคลที่แรกนะครับ ที่จำลองพระแท่นเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือที่พระแท่นดงรังนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะนำคณะพวกเรานะครับคณะศรัทธานะครับ แฟนรายการรุ้งสีขาวนะครับบำเพ็ญบุญเป็นที่แรกของรายการวันนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมนะครับว่าภายในวัดพระแท่นดงรัง มีความวิจิตรสวยงามขนาดไหนตามผมและอาจารย์เข้าไปด้านในเลยครับอาจารย์เชิญครับ